TimTrong Channel
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติมตอง Channel ด้วยนะคะ วันนี้พี่ติมนะคะก็จะพาทุกคนมาทำโทรศัพท์จำลองกันนั่นเองค่ะ เนื่องจากคุณครูนะคะได้สั่งงานมานะคะ
ครูสั่งงานมานะคะ พอดีน้องติมเรียนออนไลน์นะคะ คุณครูสั่งการบ้านมาให้ทำโทรศัพท์จำลองที่ไว้ใช้สมัยเมื่อก่อนนี้นะคะ มีอุปกรณ์อะไรบ้างเอ่ย
อันแรกนะคะแก้วพลาสติกค่ะ
มีแก้วพลาสติกนะคะ2ใบ
แล้วก็เชือกนะคะ
มีเชือกค่ะ
เชือกนี้ค่ะ
ค่ะ
ปากกาเคมี
ปากกาเคมีค่ะ
คัตเตอร์
คัตเตอร์
แล้วก็กรรไกร
กรรไกรค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าทำอย่างไรบ้าง เริ่มต้นวิธีที่1เลยค่ะ
นี่ค่ะ อันนี้พี่ติมได้เจาะรูไว้แล้วนะคะ
ค่ะ โดยการที่เราเจาะรูไว้แล้วเนาะ เราก็จะใส่เชือกลงไปค่ะ
ใส่เข้าทางปากแก้วค่ะ
อาจจะนานหน่อยนะคะอันนี้
ใส่เลยเสร็จแล้ว1ใบนะคะ เป็นนี้เป็นใบที่2คะ
ใบ่ที่สองใส่ทาง
นี่นะคะ
ก้นแก้วค่ะ
เสร็จแล้ว ใส่ลงไป2ใบนะคะ แล้วก็มัดข้างหน้าสิคะ มัดข้างหน้าเลยค่ะลูก เสร็จแแล้วค่ะ ไหนมาทดลองสิคะ
But don't hurry oh slowly, oh yeah.
วันนี้พี่ตองไม่อยู่นะคะ พี่ตอง
No, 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 no.
เสร็จแล้วค่ะ ดูสิคะ เสร็จแล้วไหนมาทดลองสิคะ มา เอายังไง <laughs> อ่ะค่ะ ได้ยินไหม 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 ฮัลโหล ฮัลโหล สรุปแล้วสำเร็จนะคะ ได้ยินค่ะ มา <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> มา วันนี้เราก็ต้องจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ติมกับน้องตองด้วยนะคะ
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกด Subscribe กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you.
บ๊ายบาย